ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่ในช่องของพ่อตู้นิดเมืองบึงกาฬที่เราเด้อ
เออ
เอาไปใส่กับมาไว้
เฮ้ยไปฟังโคตรฟังแดงนี่นะ
โอ้ยไปพังโคตรเลยวะ
เออไปหาบักพุด
<laughs> ไปหาเพื่อน
เออ
ตอนนี้เอาอยู่จังหวัดบึงกาฬ
เออ
เอาจะไปจังหวัดสกลนครบ่ลองเบิ่งนี่ละนี่ละ
มา คนแล้ว
ไอ้คู่ใจ คู่ใจแต่ว่าถอดไอ้ถอดไอ้ไอ้น้ำบอยออก
ทางเครื่องออก
อ่าถอดในเครื่องออกเพื่อมันต้านลม
เออ
วะไปติดตามไปทำกันว่าเขาจะไป
เอาไป เออไปเนี่ยหมอไปของโคตรหมดแล้วเนาะ
แบบ เออ บางคนอ่ะหนึ่งร้อยสองกิโล
เออ
ว่าเขาจะ
ไปเบิ่งเบิ่งอะไรเจ้
ไปฮอดจักชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
เออโอ้ตอนนี้เขาก็ทิ้งไฟแดง
เออเดี๋ยวนะ
เอาไฟเขียวแล้วเอาเร่งเลยป่านนี้
เออไปเลยหมอ
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
เออ
ทันบ่ทันเนาะ
เออท่านท่านท่าน
ตอนนี้เราอยู่อำเภอพรเจริญสี่แยกไฟแดงเด้อ เดี๋ยวขวาก็ไปโซ่วิสัยไปบ้านดุงไปอุดร ไปปากคาด อ่ะติดตามไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เออไปเลยไปไปไป
ข้างหน้าเขาก็จะเป็นโรงพยาบาลไฟอะไรไฟอย่างไรเหรอ
โอ้ เออ
เออ
เออได้นะ
ร้านร้านอาหารบอกโอ้พี่พี่ผู้สาวมาหน่อยเหรอ
เออ
แวะบ่
ว้าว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 
โอ้อยากแวะลองเบิ่งเด้เนาะ
อ่า
ร้านอาหารจะเป็นไหน
เฮ้ย
แต่ว่าบ่กินเหล้านะเขา
ว่าแล้ว
เอาบ่กินเหล้าเอา ไปอย่างแบบแบบหมอ ไปอะไรแบบแบบ ไปรถเมื่อกี้เดี๋ยวบ่บ่แม่นไอ้ ร้านเขาอ่ะ โอ้ ใบกระท่อม <laughs> เอาจะเป็นยังไง ตอนนี้เขาอยู่ เขาอยู่บ้านหนองหิ้งอ่า ต่อไปเขาก็จะ เข้าไอ้ไอ้อำเภอคำตะกร้าบ่หมอ
เออ
อำเภอคำตะกร้า เดี๋ยวนี้เขาเข้าจังหวัดโอ้เอาอยู่ไอ้บึงกาฬด้วยเนาะ
ได้เลย
เออ เข้าอยู่บึงกาฬด้วยจังน้อยก็ที่เข้าจังหวัดสกลนครแล้วบัดนี้ คำตะกร้าได้แปดกิโล
เออ
เขตบึงกาฬอยู่นั่นบ่หมอ
อืม
ต่อไปก็จะเข้า
การ
เข้าเขตสกลบ่บัดนี้
สกล เออ
ความน้ำย้ำนี่หรอวะ
เออ
เขตกันระหว่างไอ้บึงกาฬกับไอ้สกลเนี่ย
อืม
สงสัย ไอ้น้ำย้ำนี่แหละไปโควิดเขาเจ้าไอ้เนี่ยหมอ
แม่นว่า
โควิดเขาเจ้าไอ้ จอดรถมองอยู่ไหน
อืม
จอดทำคนเลย
เออแม่นแม่นอยู่โค้งนี่ล่ะเอออยู่โค้งนี่ล่ะ
ไม่ แม่นบ่ ทางเจ้าตั้งก่อสร้างให้
เออ
สะพานข้ามน้ำจาม
เฮ็ดใหม่บ่
เฮ้ยขยายแล้วหมอ
เออ
ก็ขยาย
อืม
เอออย่างมายังเป็นมือเด้อละ
เออ แล้วยังวิ่งสิ งามอยู่ฮะ
เป็น เอายกยกบนยกบน
ฮะ
คุณนะเดินสะพานหมดไหม
นี่ว่า
ลงทางน้ำมัน
เลี้ยวรวดแล้ว
บ่เห็นว่า
โอ้ยหน่อยน้ำมันเลิก
ตอนนี้เราลงสะพานน้ำยำมาแล้วครับเข้าเขตจังหวัดสกลนครแล้วบัดนี้อำเภอคำตะกร้าเด้อ บัดนี้ก็อยู่สี่แยกไฟแดงแถวไฟแดง แยกขวาไปก็ อำเภอบ้านม่วงไปอุดรไปบ้านดุงบุละ เอาที่ตรงไปอำเภอพังโคน ตรงไปวันสักวัน เฮ้ยตอนนี้เขาอยู่ไสบ่หมอ
ไม่ลาด
ไอ้นี่บ่
ลักกิโลไง
ลากิโลลากิโลใหญ่บ่
อืม
โอ้กรุงเทพอะไรวะ กรุงเทพร้อย
อืม
หกร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้บ่เป็นบ่เป็นเลขสิออกบ่หมอ
เออ นี่บ่
เออร้อยแปดสิบเจ็ดกัวลาลัมเปอร์ห้วย
เออ
ไปเบิ่งกันนะไป เบิ่งเด้อยังเว้นบ่ได้มาเนาะเลาะอีกมือนึงมึงเด้อเลาะยามขึ้นแหละยังเว้นบ่ได้มาพาเที่ยวยามขึ้นเฮ้ย ไปไอ้ มาเลเซีย
อืม
กรุงเทพหกร้อยแปดสิบเจ็ดยัง โอ้คักๆแน่ๆเลยวะ อยู่หน้าโรงเรียน หลักกิโลไง <laughs> ป้ายังเป็นดีคักเนาะ
เอาไปเอา
ครั้งหนึ่ง เรามาหลักกิโลใหญ่ <laughs> บ้านห้วยหินลาดจังหวัดสกลนคร
อืม เวลา
เอ่อหลักกิโลใหญ่มีแต่ผ่านไปผ่านมาเที่ยวบ่ได้ลงจักเที่ย โอ้มันเลยเป็นวิวงามปานนี้เนาะ
เฮ้ยงามได้ไหม
โอ้ เอามาจากบึงกาฬ สิไปพุ่นละจังหวัดสกลนคร
เออ
โอ้ คักๆเนี่ยเนี่ย <laughs> ลุยลุย
รู้ได้มา
สองเท่าสู่ สองเท่าสู่ตาย
อืม ไปเข้าไปเลย
<laughs> ไป เดี๋ยวอยู่อยู่แยกไฟแดงบ้านยังก็บ้านแวงนาบัว
อืม
ทางไปพุ่นก็เป็นไอ้ ขุนเรือคำ บ้านหมู เอาบ้านไฟแดง กุเรือคำอำเภอบ้านม่วงไปบ้านดุง ไอ้ทางแยกไปบ้านแพทย์บ้านเพี้ยใส่หมอทางหน้าบ่
เออ แล้วบ้านนี้ นี่
บ้านไอ้ทำน้อยไหม
อืม
โอ้ยแต่ทางผลก็มาจาก บึงกาฬ อ่า ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่เอา แยกทางบุญก็จะไป อำเภอเจริญศิลป์เออ ไปสว่างแดนดิน ไปอุดร เป็นไงหมอเมื่อยบ่
บ่
ฮะ
บ่
โอ้นั่งรถไอ้
นะ
ชมวิวแม่นบ่
ชมอยู่นะ
ชมวิวชมวิวยามมื้อคืน
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพาเลาะ โอ้ พาจะเข้าสวนอ้อยหลายแม่นบ่ <laughs> ตอนนี้เขากำลังเข้าเขตวานอนแล้ว ปั๊มปตทอำเภอวานอนนิวาสเดี๋ยวเขาที่แวะเข้าไปล้างหน้าล้างตาอย่างน้อย เดี๋ยวเขาจะเดินทางต่ออำเภอวานอนเนี่ยปตทวานอนนิวาส โอ้สวนดอกบึงงามเลยวะ บางอย่างเป็นเด้เนาะ เวลา สมซื่อดีวะหมอ โอ้ย สวัสดีครับไปอยู่อะไรนะ โอ้ เอาเสียงไงวะ โอ้คำยังเป็นขึ้นงามเนาะนี่เนาะ อันนี้เขาว่ายังขึ้นอ่ะพาชมเลาะกันขึ้น <laughs> มาเลย อากาศอำนวย โอ้แยกนี่ว่า แยกข้างหน้าเขาเลยบ่อากาศเลย โอ้ธรรมดาเป็นไฟแดงเลยวะ ธรรมดาไฟแดงนี่เลย ทางไปอากาศ โอ้ ขึ้นสวรรค์ว่าว่าอากาศ ขึ้นสวรรค์เลยบ่ ไปเลยบางคนจะกิโลหัวอ่านมึงดู
แปด
ฮะ
ห้าแปดกิโล
มาแบบกิโลแป๊บเดียว
อ่า
อ่า ไปเมื่อนี้พ่อตู้นิจพาเลาะกันขึ้นกลางวันแล้วก็เข้าสวนอ้อย <laughs> เอาขึ้นเดี๋ยวขอ หาเลาะเนาะวะ
อ่า
ผู้สาวบอกว่า แม่นว่า เออเขาว่าทาบัวเขา เมื่ออากาศยามค่ำคืน อันนี้ปั๊มน้ำมันนี่ไม่อย่างบ่ นี่มันร้านอาหาร คนขึ้นหลายว่าปั๊มโอ้ไฟข้างนอกไปวะ โอ้เอาบ่หมอ ไปกันห้อง ฮะ มันเป็นไงตัวเคยกินบ่ เคยกินเดียวบ่ ฮะ
หัวเมาเป็น
อ๋อมันเมากันบ่ เขาก็ไปลองมึงได้เถอะ ลองเบิ่งแล้วว่าเอาเล่นบ่ โอ้แสดงว่า เขาเห็นสองล้านแล้วเนาะ ที่เป็นไฟแบบนี้แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของมันนี่เหรอ ถ้าเป็นไฟปั๊บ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 เออเราเนาะ อ่ะเดินทางกันต่อไป บอกตัวเองว่าสู้สู้
ข้างหน้าเฮาก็เป็นสี่แยกไฟแดงพังโคนทางนึงก็สิไปสกลทางนึงก็ไปอุดร ตรงไปกับวาริชภูมิ ตอนนี้เฮาสิเลี้ยวเลาะ เมืองพังโคนลองเบิ่ง
อยู่ทางไหนบ่ บ้านอยู่ทางไหน
บ้านมันบอก ที่เดินเข้ามาบ่
เอาคือกลับไปทางนี้กัน
ฮะ
คือกลับไปนี่
เอาเขามาเที่ยวในเมืองบางคนเนาะ
โอ้
อ๋อเขาเขามาเที่ยวในเมือง
ว่า
แค่สวนอ้อยอะไร นี่พาเขาเที่ยวสวนอ้อยวะ เมืองไฟแสงสี ว่ามันเป็นยังไงไฟแสงสี อ่า เอาอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในเฮือนหลายอะไร เป็นจังหวะเนี่ยพี่น้องเอ้ยคำบอกจากบ้านบ่เห็นดานแดนไกล คำบ่ไปคำเฮียนก็บ่มีความรู้เอาไปเรื่อยๆน่ะมันจัง เลี้ยวขวาไปวานอนนิวาส เลี้ยวซ้ายไปวาริชภูมิ ไอ้จำได้ว่าล่ะหมอ ไปแล้วหมอมันที่บอกว่า แยกฝั่งแดง นี่นี่มันว่าอะไรเนี่ยหมอ บ้านเดียวเนี่ย โอ้บ้านฝั่งแดงอ่า นี่นี่บ้านฝั่งแดง รถมาบ่วะ เดี๋ยวอ่ะ อ๋อ เอาที่ไปทางไหนดีวะเข้าบ้านท่าลาดถึงมั้งวะ เดี๋ยววะ ทางอะไรอะไรไปเดี๋ยววะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ไปแล้วบ้านนี้จุดมุ่งหมายของเราคือบ้านฝั่งแดง
โอ้เขตสกลนี่คือคักแท้น้ำไหลไฟสว่างหนทางดีแต่ว่ารถเฮาเต้นยึกๆๆๆอยู่ แต่ว่าเวลานี่ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วแต่ว่าติดต่อเขาเจ้าบ่ได้ก็ต้องนำไปหาอยู่เฮือนอยู่บ้านเสียนบ่น้อว่านี่เนาะ สี่ทุ่มกว่าบ้านเฮานี่ยังบ่ได้นอนอยู่ศรีวิไล
โอ้ไม่เลยมึงจึงมามาสิ
ฮะ
เฮ้ยขี่รถหยังขี่ซาเล้งมาพี่
ว้ายเป็นไดเขา
มาเล่นเรื่อยมาเนาะ มาสิมากิน
อ่า
มาสิมาหากินเหล้าแถวบางควรเมาว่าซั่น
โอ้ คนมันมาการป่ามันเหยียบเขาอะไรยังว่ามัน้
โอ
เดี๋ยวลงมาสอบก็ว่าไตแมงเห็นบ่นี่แมงบ่ได้ไตนี่
เอ๊ะ
โอ้ย
บ่มีไฟบ่เนี่ย
โอ้ยบักใส่เอ้
แท่งเขาซะว่า
ย ฮะ โอ้ยมึงจะมาเลยครับมาเลยเนี่ยเดี๋ยวกูไปไต่ไฟก่อนเลย
แต่ไฟได้แม่เว้ยเนาะ ปานนั้นน้ำไหลไฟสว่างหนทางดี
อาจารย์คือไปไหนไหนมาทางทำเนี่ย
น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี
มุดมุดที่ไหนมุดใส่บักมุดที่ใส่บักมุดเนี่ย